ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถาบัน SCP SCP คือ SCP Foundation เป็นชื่อขององค์กรลับที่ค้นหาเก็บกู้และกักกันสิ่งเหนือธรรมชาติพร้อมทั้งวิจัยและทดลองเพื่อหาวิธีกักกันและรับมือกับสิ่งเหนือธรรมชาติ โดยสิ่งเหนือธรรมชาตินี้เป็นได้ทั้งคน สัตว์ สิ่งของโดยจะถูกเรียกแทนด้วยรหัส SCP แล้วตามด้วยตัวเลข SCP หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด Sheephead Fish ปลาทะเลที่มีฟันคล้ายกับมนุษย์ พบได้ในเขตน่านน้ำบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐฟลอริดา ปลาชีพเฮดมีแถบสีเข้มบนพื้นสีเทา มีครีบแข็งบนหลังสามารถเติบโตได้ถึง สามสิบ นิ้ว โดยธรรมชาติแล้วชีพเฮดเป็นปลากินหอยและพวกกุ้งปูหลายคนอาจสงสัยว่าเพราะอะไรทำไมชีพเฮดถึงต้องมีซี่ฟันคล้ายกับมนุษย์ และข้อสันนิษฐานที่น่าจะฟังขึ้นมากที่สุดก็อาจเป็นเพราะปลาชีพเฮดชนิดนี้จะต้องขบเคี้ยวอาหารที่มีเปลือกแข็ง ฟันที่มีลักษณะสั้นหนาช่วยให้ปลาชีพเฮดกินอาหารได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง SCP หนึ่งพันสิบเอ็ด Lamprey Fish ลัมพรีมีลำตัวยาวลักษณะคล้ายปลาไหล ลำตัวด้านหลังมักจะเป็นสีดำมีครีบหลังและครีบหางไม่มีเกล็ด ปากจะอยู่ค่อนลงมาทางด้านท้อง มีลักษณะเป็นวงกลมใช้สำหรับดูดเลือด มีฟันแหลมคมจำนวนมากที่อยู่ในอุ้งปาก ปลาลัมพรีพบได้ทั้งลำธารในน้ำจืดและในทะเลพบกระจายพันธุ์อยู่ทั่วโลก ปลาลัมพรีสามารถดำรงชีวิตได้เองโดยการกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร มีความยาวโดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร มันจะใช้ปากเกาะเหยื่อและใช้ฟันและลิ้นครูดเอาเนื้อออก และให้เลือดของเหยื่อไหลผ่านได้สะดวก เมื่อดูดเลือดของเหยื่อจนตัวเหยื่อแห้งก็จะปล่อยแล้วหาเหยื่อใหม่ SCP หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด Takydromus sexlineatus ลักษณะคล้ายงูมีขามีจุดเด่นคือหางที่ยาวเรียวพบกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในทวีปเอเชียมีพฤติกรรมหากินในเวลากลางวันตามพื้นดิน โดยกินแมลงและไส้เดือนดินเป็นอาหารโดยฉกกินด้วยความรวดเร็วมักพบบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้ารวมทั้งบนไม้พุ่มที่กระจายอยู่ในป่าโปร่งหรือป่าเต็งรัง สามารถวิ่งไปบนต้นหญ้าได้เร็วมาก จึงพบเห็นตัวได้ยากในเวลากลางคืนจะเกาะพักนอนอยู่ในพุ่มหญ้า ในตอนเช้ามักจะนอนผึ่งแดดและเหวี่ยงหางไปมา Takydromus sexlineatus จะมีพฤติกรรมการหลบหนีศัตรูเอาตัวรอดด้วยการสลัดหางทิ้ง เป็นพฤติกรรมหนึ่งของการเอาตัวรอดด้วยการดัดแปลงส่วนบริเวณโคนหาง ให้สามารถหลุดขาดออกจากลำตัวเมื่อถูกศัตรูจับหรือตะปบได้จะสลัดหางทิ้งเพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจก่อนจะหลบหนีไป หลังจากนั้นร่างกายจะสร้างกระดูกบริเวณส่วนหางและกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนใหม่อีกครั้ง ซึ่งเป็นความสำเร็จในการเอาตัวรอดของ Takydromus sexlineatus เอส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ หก น้ำพุแห่งความเยาว์วัยเป็นลำธารขนาดเล็กมากตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองอัสตราคานประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ศูนย์บัญชาการองค์กรตระหนักถึงการมีอยู่ของมันตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองจึงไม่สามารถคุ้มกันมันได้จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในบริเวณลำธารแห่งนี้โรงงานเคมีถูกสร้างขึ้นมาเป็นหน้าฉาก คนงานส่วนใหญ่เป็นแรงงานที่อยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรหรือไม่ก็รัสเซีย ของเหลวที่ไหลออกมาจากน้ำพุนี้ได้รับการระบุทางเคมีว่าเป็นน้ำแร่ธรรมดาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า แต่มีคุณสมบัติที่ผิดปกติของชีวิต การดื่มของเหลวจะก่อให้เกิดคุณสมบัติต่อไปนี้ให้กับร่างมนุษย์ ความสามารถในการฟื้นฟู ดี เอ็น เอ ที่ได้รับความเสียหายโดยการแบ่งตัวขึ้นมาใหม่อย่างเพียงพอ กระบวนการแบ่งเซลล์ที่รวดเร็วขึ้น เพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่เสียหายอย่างมาก และเพิ่มผลของระบบภูมิคุ้มกันอย่างน่าตกใจ เมื่อทดลองของเหลวนี้กับสัตว์ทดลอง แบคทีเรียที่ไม่ดีและไวรัสถูกทำลายทันที สัตว์เลื้อยคลานและนกหลายชนิดไม่ได้รับผลจากมัน ขณะที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้รับผลเหมือนกับมนุษย์ เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่ง เก้า แจกันปีศาจ เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่ง เก้า ดูเหมือนจะเป็นแจกันขนาดใหญ่ที่ทำมาจากเซรามิก ปากแจกันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดแปด เมตร และสูง สองจุดสี่ เมตร รูปแบบและลวดลายของมันบ่งบอกว่าถูกสร้างขึ้นตามแบบกรีซโบราณ จะมีสัตว์ประหลาดจะโผล่ขึ้นมาจาก เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่ง เก้า แจกันขนาดใหญ่เป็นระยะระยะกลุ่มของสัตว์ประหลาดเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดพวกนี้มีความแตกต่างกันในแต่ละตัว และพวกมันมักจะมีขนาดเล็ก และมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แม้ว่าบางครั้งอาจมีลักษณะของสัตว์ และพวกมันมีความดุร้ายเป็นอย่างมาก พวกมันมักจะใช้ฟันหรือกรงเล็บในการจู่โจม แม้ว่าพวกมันจะอ่อนแอและยังติดไฟง่าย แต่ถึงยังไงพวกมันก็ยังคงเป็นภัยคุกคาม หากมีจำนวนมาก เอส ซี พี ศูนย์ สอง สอง ห้องเก็บศพ เอส ซี พี ศูนย์ สอง สอง คือห้องเก็บศพที่อยู่ใต้ดินของโรงพยาบาล ข้อมูลปกปิด ในประเทศอังกฤษไม่มีรายงานว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นภายในห้องเก็บศพจนกระทั่งปี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ได้รับแจ้งเกี่ยวกับกิจกรรมแปลกๆครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนของปี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สถาบันจึงได้เข้าทำการกักกันพื้นที่ โดยมีการเปิดเผยเรื่องราวอย่างเป็นทางการว่าอาคารถูกประณามเป็นพื้นที่ในการกระทำผิด เหตุผลของคุณสมบัติแปลกๆที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ลิ้นชักเก็บศพจะเปิดออกมาเองเป็นระยะระยะเผยให้เห็นซากศพที่ถูกคลุมไว้ด้วยผ้าปู หลังจากนั้นประมาณ หก นาทีที่เปิดออก ซากศพจะเคลื่อนไหวและจะพยายามออกจากห้องเก็บศพและมีความแข็งแรงมากกว่าคน SCP สองศูนย์แปดสอง อะไรฆ่าไดโนเสาร์ SCP สองศูนย์แปดสอง เป็นสายพันธุ์ย่อยที่สูญพันธุ์ไปแล้วของสัตว์ที่เรียกกันว่าแมมมอธขนยาว ในขณะที่ยังมีชีวิตนั้นความสูงถึงไหล่ของมันอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสี่ เมตร และหนักได้ถึง หก ตัน มันสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณหมื่นปีก่อนการพัฒนาวิทยาการที่ทำให้สร้าง SCP สองศูนย์แปดสอง ได้นั้นเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งสถาบันได้พัฒนาวิทยาการโคลนนิ่ง ได้โคลนนิ่ง SCP สองศูนย์แปดสอง ขึ้นมาใหม่โดยใช้เนื้อเยื่อและส่วนที่ยังเหลืออยู่ เมื่อ SCP สองศูนย์แปดสอง ถูกสร้างขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิในระยะ สองร้อยห้าสิบ เมตรรอบตัวมันทันที อุณหภูมิพื้นผิวจะลดลงไปที่ลบสิบองศาเซลเซียสอย่างฉับพลัน ซึ่งมักจะทำให้ผู้ที่อยู่ในระยะของผลกระทบทั้งหมดเสียชีวิต และเมื่อ SCP สองศูนย์แปดสอง เคลื่อนไหวพื้นที่ของผลกระทบก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วย โดยที่พื้นที่ที่มันเคยอยู่นั้นก็จะยังคงมีผลกระทบอยู่ และเมื่อพื้นที่ผลกระทบครอบคลุมพื้นที่ไปอีกมากกว่า ยี่สิบ ตารางเมตร พื้นที่รอบตัวมันก็จะเริ่มมีน้ำแข็งและหิมะจำนวนมาก และจะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพื้นที่นั้นดูราวกับเกิดพายุหิมะ SCP ศูนย์ศูนย์ห้า กุญแจผีมีลักษณะคล้ายกุญแจบ้านหรูหรา ซึ่งเป็นแบบที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มันถูกพบเมื่อตอนที่มีพลเรือนคนหนึ่งใช้มันเพื่อลักลอบเข้าไปในอาคารที่มีการรักษาความปลอดภัยสูง SCP ศูนย์ศูนย์ห้า สามารถไขผ่านทุกล็อกทุกประตูทุกรูปแบบก็สามารถเปิดได้อย่างง่ายดาย ห้ามนำไปใช้ในการเปิดตู้ขายของอัตโนมัติ ล็อกเกอร์ หรือนำไปใช้เป็นกุญแจบ้าน สถาบัน SCP ได้คอยค้นหาเก็บกู้และกักกันสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ถ้าเราค้นพบสิ่งเหนือธรรมชาติจากสถาบัน SCP นี้อีกเราจะนำมาเผยแพร่ให้ทราบกันอีกครั้ง สวัสดี